เนี่ยมันคือแต่ยังหน่อยเขาเบิ้งน้ำโทรทัศน์เาก็ยังมวนเนาะมันเข้ามาเห็นเองแล้วเหรอเดีายได้เก็บไว้ไหวจแห้งตึ๊นเต้นแม่เหงมวลมันบ่กันคืออะไรคือสิ่งที่เราอยากบอกพี่นั่นรถตึ๊บเฮยากเห็นเฮยากเห็นไม่เห็นเดี๋ยวนี้นี่แต่ก่อนเห็นเต้นทีวีมื่อนี้ผมคิดผมฟันมาสิเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นแล้วเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูร์สกุนป้าพี่น้องมื่อนี้แก้วดีใจขนาดเลยมาพอคนดังเนาะดังแบบดังคักดังแม่คือแบบ ไม่คว่ำไม่คว้องข่อยคือแบบดังแห้งอะน,นะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิงว่าแม่นไพเนาะสองคนน้ากันเนาะพี่น้องล้าจะมาทวามูจักกับเราเนาะตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิทาวนะคะทุกคนแทยแดมสบายดีไอสบายดีน้อง <laughs> สบายดีเอซนำ้ำสบายดีเอือยสบายดีสบายดีเอของน้องเก้าวตาเนาะจ้าไม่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 ไม <laughs> อ้ ดีใจแห้งเดี๋ยวมาพอแล้วอ่ะสิทามก่อนนะว่าไอโบนี่เป็นคนบ้านไหนเมืองไหนเนาะกะับเราได้คนกะ็ะสือเราบ้าเราซื้อโบเนาะอ่าทักทายซีน้องแกวตาน้ำเดอ้อบ้าบสลัดเสียแนะค่ล้าเนี่ยคนปากเซ่แขวงจะมาซักเนะาะเราเอื้อยบ้านหอยทรายบ้านหวยไราอ,อยู่หวยไราอ๋บอบ่อแกว้วบ่อกแกว้วอยู่แขวงบ่อกแกว้วเม่องหอยทรายอยู่เมือง เมืองหวยใต้เมืองหวยใต้ทุกคนโหผู้สาวบอแก้วตัวนี้เอ้ยน่าฮักด้วยทุกคนโสดหรือมีแฟนมาที่นี่สดปะสดค่ะโสดโสดทุกคนโสดค่ะโสดโปรเจีบนะคะเลือกร้ายแต่ลราก็เลยโสดหน้าอันฝันแลนเต็มหน้านี่แล้วนี่อะไรนีโทรเดอร์อ้ายนี่มิ้ตทธิ์ตามตอนนี้จักจักแสนโอ้จริงหน่อยนะพอเห็นเบงมาคนทธิ์ตามตอนนี้จ่แบบแสนแสนในหน่อยลักแสนแต่ว่าเรื่มแสนสี่ สี่ห้องมันคือความฝันของคอยออันนี้คือเอือยผู้ติดตามเท่าไรอันนี้ก็บเบึงเบิงคือกันจักเท่าไรบ้าวหมื่นหกหมื่นเจ็ดบ่จักบอกเอ้ยสามหมื่นบวกาไปเบิ้งมาก็เบิ้งทุกคนต้องเขาไปเบิ้งทุกคนต้องขัวไปเบิ้งดวนอ่าซื้อสองเดสิแปดครูออรลดาเป็นภาษาอังกฤษทุกคนครูออลาดาติดตามนะคะทุกคนฝากฝากฝากเลยจ้ะอันนี้คือไอโบแมนน้องเมนซื้อสอง บาวเวโซล่าเสียงแค่เล่าพี่น้องเลยนะฮะก็คือแบบก็คือจริงๆอ่ะแก่บางคนท้ามเราเลยเนาะทุกคนเข <c oughs> ากับ <c oughs> หูอยู่แล้วถนี้ยท้ามเนี้ยเขากับหูอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้อมานัทางวาพื้นอ่าถามไทยกันเนาะบางทำข้อผู้จักว่างไงซ่าเฮากับมาผอกันครั้งแรกก็คือแก่เป็นครั้งแรกที่ได้ผอเล่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเน,นี่ยจังน้อยเนาะทุกคนเพราะพี่บอกถือข้อโทษข้อให้เด้อพี่น้องเด้อให้ที่เป็นเอฟซีของบาวเวแล้วก็เอื้อยคู่เนาะกับ ตามขมาเบิงเมื่อกไหลก็แช่ได้ไป้เขาเป็นห้ามองนางอายเจ้าจะทำไข่หรือข่จะทำเจ้ากับว่ามันมีมองนางนอททุกคนกับสิพากันยืนนี่แหละคือห้ามุมนั่งห้ามุมยืนห้าได้อยู่ได้อยูุ่้มมุมนี้นะางามแต่ว่าย่อนแสงวะมุมนด้งงามเี่คนงามนอะถือก่อน เลี่ยงกันเลยเนาะสูงกว่ามูก็คือไอ่แต่อันนี้สูงแต่ดำเข่าวาอยากถามว่าแร่งบันดาลใจในการจับเฮ็ดคลิปจัเฮ็ดซ้ายยังตอนนี้เอาเฮ็ดซ้ายยังก่อนซะจริงๆแล้วกายูทูบบ YouTube, การนำเสนอเรื่องเล่าของประเทศไทย oh. ให้ลูกเลยเห็น,นอะละกรกเรื่องเล่าขอ,ของชีวิตแห่งงานเล่าอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนอะเรื่องจริงเท่ามานำเสนอให้เรื่องจริงแน่กับที่ว่าฝากช่วมนี้ตักเตือนกันแล้วกันเนาะอันไหนบอดีอันไหนบองงามอืแล้วเอื้อยเอื้อยนี่ตอนแรกเนาะ คอนเทนต์เกี่ยวกับนักเรียนนักเรียนเมนครูสอนนักเรียนการใช้ชีวิตของครูการท่องเที่ยวลาวไทยแบบเนี้ยยามันหนีการใช้ชีวิตประมาณนั้นของเอ่ยคือไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะประมาณนั้นเนาะแล้วครูจักการแบบว่าอยากเขียนยูทูบเป็นยังมงจังไดมาจุดเริ่มต้นหรือยังไงซะจุดเริ่มต้นคือไอเดียปิ้งมาในหัวคือสอนนักเรียนคือแบบคิดว่า เขาไปสอนทุกมือทุกมือนักเรียนจะแบบเขาจะเบื่อเขาโบนะแล้วก็แบบคิดวิธีใหม่ว่าเออเห็น YouTube เอ้เขาเขาเฮ็ดลง YouTube ให้เขาไปเฮียนำเขาอยู่ใน y o ยูทูปใดโบสนะก็เลยมีไอเดียขึ้นมาโอ้ลองไปเฮ็ดสอง YouTube เบิงเฮ็ดไปเฮ็ดมาเขาว่าโอ้ยูทูปได้เงินหมดสันแต่ลุยเลยบ้านนี้ลุยกับยังบลุยเอะไรตัวว่าแมนที่จริงนะเอ้อเฮ็ดช่อง YouTube มาโดนไร หลายปีจากปีเกิดสี่ห้า,าปีแล้วเกือบจะเขาหกปีแล้วแล้วก็ลงเดยยุดเดเพระาะว่าบ่นที่เอ่อยูมันระกันดานไปคือเขตนอกนะต่างอำเภออีกต่างเมืองอไปซ้อนต่างเมืองแล้วก็เส้นทางถนนหนทางคือแบบบอสะดวกเป็นแล้วสัญญาณก็บ,บม่มีมีแต่ว่าเขาเน็ตยากก็เลยแบบเฮ็ดเดยยุดเดย์จน มาปีแล้วปีนี้ประมาณสามปีนี่แหละที่ว่าแบบลงคลิปแบบทีีน้อยนิอกันเลยแบบปังเลยตอนนี้ถือว่าปังนะคะทุกคนถือว่าปังนากถ้าเทียบกับคนอื่นเข้าเป็งเทียบแม่เข้าเปเทียบแล้วก็ยักเทียบน้อยนึิดได้บาทเร่าแงมาดัานใจคือแบบจุดเริ่มต้นซเนาะสิได้เป็นแบบ เด่นไอ้หนอขึ้นหนองก mm ็ hmm. คือติดตามเจา้าหน่อคือแบบข่อยคนหนึ่งที่ติดตามเราบางเลามาโดน <Yeah. S 2> ทีได่เป็นแห้งบันดาลใจให้ข่อยตืม mm hmm. สำหรับไอก้ก็คือว่าไอ้ก็เห็ดเรืองล่าของตัวเองเนาะเกี่ยวกับชีวชือของตัวเองเลยอะเอามาอัปเดตลงแอปแดงคือจังเฟซบุ๊กทัวไป mm hmm. บริคิดว่าจะมีเห็ดเผื่อจะได้เงินได้เงินพอเห็นคนเหมือนเขาอยู่ในจอทีวีนะเห mm hmm. มือนเขาเดี๋ยวเขาไปอยู่ในทีวีแด่ออกซื้อเท่าน์ด mm hmm. คงไปฟันของคนก็อยากออกซื้ออยู่แล้ว ในมาอัพโหลดลงไปแะไรกับวิคนเบิงมีคนเบิงไหนก็นเปย่างกับเฮ็ดมาเรื่อยๆเยๆจนปีที่สี่นะก็เลยว่าคิดว่าเฮ้เออยเขาไดี้สิงเกาลฟื้นมันกับวมมิคนเบิงนะก็เลยนลําเสนอเรื่องเล่าของความเป็นเล่าของตัวเองควเป็เเเเเนเล่าที่คนเล่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะว่าเป็นยังไรา,ายตอนื่องเล่าห้น้องๆน้องๆน้ๆที่อยากไปงานยุโประเทศไทยว่าประเทศไทยบริเตนเป็นยากบริเตนเป็นหนักกลัวอย่างที่คิดอะครบนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งด้วยว่า จริงที่เราคนพบในตัวเรานอนก็นเฮดมาเถาปัจจุบันนี่ว่าทืบะกถือว่อาเป็นเหลืองเล่าที่แบบจริงแน่บ,บ่าจริงแบบนก่กะติติีตตตต่าย่พันได้คือบนบอกอะไรจะว่าเท่าที่เทาเห็นกะจริงแน่นอนแล้วแต่คือความจริงเลย<ฮ>อ่าค,อค,อคือจะไปทายมองนันมองนีก็คือแก้วคนนึงเนาะติดตามไอ่ก็เห็นแบบเออกะ เป็นเป็นเป็นจริงฮะนะเออแต่ว่แบบมีบางอันที่คือสิงหของแก้วนะเขาไปฟันทังเราอยู่บ้านเัาบอกเคยมาประเทศไทยเข้าบนเครื่องทีวีในหน้าจอเห็นดาราเห็น,นสถานจีแบบนั้นเขาอยากไปไม่ไปเขามาแล้วเนาะเขามาแล้วเขาก็เลยอยากโชว์ในซีที่เขาเดบไปเดบเดบไปชุดนั้น์เนาะเขาเดบไปแล้วเขาก็อยากโชว์ไอ้คนอื่นในเห็นเดอร์เขาสิดีใจน้ำหอมบอเฮ้ยเขาสิยองเขาว่าเฮ้ยเขามาหอดจุดนี้ไอย่างไรมาอยู่ประเทศไทยเฮ้ยเดบไปมองนั่นเดบไปมองนี่ นะแม่นเขาจะเนี่ยคือคือจริงๆแล้โช่เนี่ยมันคือแต่ยังหน่อยเฮาเบิ่งน้ำโทรทัศน์เฮาก็ยังม่วนเนาะแม่เนาะมันเข้ามาเห็นเองแล้วเฮาได้ีายได้เก็บไวแก้ไหวเฮ้งตื่นเต้นกว่าเห็นม่วนแม่นบ่เนี่ยคืออะไรคือสิ่งๆแล้วอย่างพวกุยนั่นรถตึกเฮาอยากเห็นเฮาอยากเห็นมาเห็นเดี๋ยวนี้นี่แต่ก่อนเห็นแต่ทีวีมื้อนี้บุกขึ้นไปฟันมาสิเดียมาเห็นตึ๊กเดีมาเห็นแล้วเนี่แมนเขาแหละเนี่ยคือสิ่งที่ตื่นเต้นน่ะตึก๊นตึกบวกก๊าดเน่ะหั่นยนะฮะ ร <N> อบน,นี้เราอ,อาจจะบอกกันแล้วว่าอยู่ที่แยกสามย่านมีเท่า,ทา <S <S ะนะครับบนถนนพหลโยธินซีทิต้ากับถนนพญาไทนะฮะข้างหลังก็เป็นบ้านวัฒน์ลำพงนะฮะเราจะเห็นวิวของตึกเนี่ยตนะึกอี่ห้ออันนั้นที่เป็นซิกแซกค่ะอ่าท่าเป็นภาษาบล็อกตึกคิงพาวเวอร์มหาคนครคิงพาวเวอร์มหานครนะอยู่ที่บางรักนะฮะเขาอย<ข>อากข<อ>ึ้นแห<ะ>้งแต่ว่าข่อยบ่มีโอกาสที่โอ้ข่อยก็ไม่ลงเพลย์ไลายปีเนาะแต่ว่าส่วนหลายขอเสิเเงีงานแต่แบบอยู่แต่กับทีบ่ได้ไปไซสอันนี้ก็ สักหมื่นหนึ่งก็คือสิได้อาศัยให้นอายเพิ่นพาไปหลินทิเทียวหรือว่าไปเบิ่งเนาะจะซีน่าคนแต่ต้องท้าติดตามเบิ่งทางสองอายแล้วว่าพวกเฮาสิม,มีอโอกาสได้พบเขกันอีกหรือบ่อันนี้ดีใจเจ้าก <c oughs> <c oughs> ็ดีจใจอยู่ติคือจริงเรอดีใจคือได้พบญาติเองนี่ได้พบคนบ้านัณฑยวกันสำหรับพี่น้องตัวเองนะเฮาขามน้ามากนขามโค้งมาเนี้ยมาเฮ็ดงานเนี้ยสิ่งแรกที่เฮาอยากได้คืออยากได้เงินแน่เงิ่อนแต่เงินที่เฮาได้เฮาต้องได้ทีความสุจริตใจแมนนะทางใจเฮ็ดงานแมนความเจ้าอาย คอยก็ดีใจคือกันก็เข้าหนพอพ่นอยผอบพี่น้องพี่นูคนหมันเดียวกันว่บบาภาษาเดียวกันก็คือกินข่าวเหนียวคือกันเนียนเนียนอันนั้นเขาจะบอกเขาจะบอกว่าคนเล่าน้ากันเนาะฮักแพงกันไหวเศร้ามากี้กันไหวคือข่าวเหนียวหนึ่งไม้ญาติเพศแตกหมางคือนนำตึกข่าวเหนียวเ<า>ด้อว้าวได้แล้วคำกร่องกินข่าวเหนียวอยู่บอกรีนแต่อะไรกินเนี่ยบอกรีนกินยังไม่หอยข่าวเหนียวเนาะทุกคนโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิได้ล่าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อความยาวกับเน่เติมนึงพิษผาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทั้งพี่น้องเอฟซีฟังไทยแด็กกับฟังเล้าเนาะกะล่าอ้ายฝากซองได้เอื้อยอ้ายเพื่อสุขสุขคนโอ้ยไอโบกันกันแล้วกันแล้วฝากที่ตามบ่าวโบกันแล้วกันนะผลงานบ่าวโบสลัดสีแค่เล้าเนี่ยทางช่องยูทูบแล้วก็ช่องเฟซเฟซบุ๊กของบ่าวโบกันแล้วกันโอเคครูอรดาหรือฝากทุกคนไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูสาวลาวที่เที่ยวไทยเด้อเด้อบ๊ายบาย บฮยบายวัสดีครับสบายดีดี